ปุ่มแดชบอร์ดมืออาชีพ เฟสบุ๊ค หาย แก้ไขอย่างไร ขั้นตอนแรกแตะที่โปรไฟล์ เฟสบุ๊ค ก่อนนะครับ ต่อไปแตะที่ปุ่มจุด3จุดแนวนอน ต้องขึ้นปิดโหมดมืออาชีพแบบนี้ห้ามเราแตะปิด จะมีปุ่มแดชบอร์ดมืออาชีพที่หน้า เฟสบุ๊ค ของเรา หรือแตะที่เมนูเส้น3เส้นแนวนอน ก็จะมีเมนูแดชบอร์ดมืออาชีพตรงนี้นะครับ กรณีถ้าใครต้องการให้มีเมนูแดชบอร์ดมืออาชีพให้ขึ้นแบบนี้ ให้เราแตะที่เมนูเส้น3เส้นแนวนอน ต่อไปแตะที่การตั้งค่า แล้วให้เราแตะที่แถบแท็บ จากนั้นแตะที่ปรับแต่งแถบ แตะที่ซ่อนอยู่แดชบอร์ดมืออาชีพ แล้วให้เราเลือกปักหมุดนะครับ แดชบอร์ดมืออาชีพจะขึ้นปักหมุดแล้ว ก็จะแสดงเป็นปุ่มทางลัดแดชบอร์ดมืออาชีพให้เราแบบนี้นะครับ ทำง่ายๆ กดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์และแชร์ครับแม่ๆครับ